เมนูบ้านสวนวันนี้ครับ ทำอะไรครับ
เฮ้ย ถ้าจีชิโมลูกซอยถู
<laughs> เมนูบ้านสวนวันนี้ครับ โอ้โห สุดยอดอาหารอันโอชะ
ขาสร้างเล่น
<laughs> จักโลนี่ อาด สี่โลพุ่นวะ โยงกับกัดพอโยงครับ
เฮ้ยจะตัวคอสั่ง
เมนูบ้านสวนวันนี้ คนแล้วครับ มาย่างไฟ จีไฟ
อ่ามันหอม
ย่าง คนขนบัวขน ขนหน่อย แมงใหม่ เมนูบ้านสวนลุงคอนครับวันนี้ ตัดต่อลง YouTube เลย
ว่าใหญ่ดิ
<laughs>
ว่าใหญ่โต
บ่แล้วมันเฒ่าโพด
ตาล่ะ
บ่คือ
เอานั่นไป
ไม่แค่ โอ้ย
เดี๋ยว
เอาอย่าง
เออ นี่ร่นจังซี่แหละมันจังออกดี
เอาอันท่านที่ใส่หั่นเอาท่านใส่กับย่างเดี๋ยวเดี๋ยวไป
โอ้
โอ้ก็ย่างเตานี่
เละเละเละออก
โอเค โอเค
เตานี่ก็ต้มมันดิ
เดี๋ยวสิย่างย่างหัว
แก๊สไม่พอบอก
ย่างตีน
เอออีหัวท่าดีเนาะ
เอานั่น
หัวท่าบี ขี้ท่ากล
ข้าวจะนึ่งไหน
โอเค
เข้าคนหนึ่งคุณตัว
ขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ พอเราร่นเป็ดแล้ว ก็มาคั่วครับ มาแผ่ออกตัดปีก
เออเลือดไหลเลือดมันออก
ลอกหนัง ตัดปีก
เอาตัวเนื้อครับ
ครับ
ล้วน
แท้เนื้อครับ
สดสด
ข้างนี้ก็ ดังไฟข้างหม้อต้มครับ
เอามาคืออย่างทำหมอไหม
จาก
แม่มึงตั้งไฟแนวไหน ฮะ
เราบ่เที่ยง ไปครับ
อืม
นี่ก็เอียบ แผ่หัว ปีกตีน เอียบ ย่าง หลังจากที่เราคั่วแล้วครับ คั่วเป็ดแล้ว เมนูแรกมื้อนี้ครับ อันนี้ต้มครับ กระดูก เอากระดูกมันมาต้ม เฮ็ดน้ำซุปต้ม ต้มเป็ดครับ เมนูที่สองครับ อันนี้แถเอาซีนมันไว้แล้ว
อันนี้บ่แม่น สันในเด้นี่
หืม
อันนี้บ่แม่นสันในสันนอก
สันอก <laughs>
เบาหวิว
อกอกเป็ดครับ
อยู่กับวันที่
นี่ครับ
หากินสองคนที่บ้านนน
เครื่องในมันครับ เครื่องใน
เมนูอาหารบ้าน
นี่ครับ
สวนลุงคอนวันนี้ครับ มาเด้อใครมาดื่มเหล้า
แผ่ออกดีๆซอยดีๆฟักลาบครับ
เพิ่นว่า
เมนูที่สอง
เมนูที่สามคือย่าง
ลาบ เมนูที่สองลาบครับ
ต้ม
อาหารบ้านสวนลุงคอนครับ วันนี้เปิดให้บริการ <laughs>
ผัก
เมนูที่สามครับเมนู
ใช่
นี่ละนี่ละเออเออ
พี่บ่าวพี่บ่ตอนนี้บ่โอ้ตอน
ตอนนี้กำลัง
ตอนพนกคนน่ะมันบ่
ย่างครับ
โอ
เมนู
้
เมนูย่าง หัวท่าบีขี่ท่าก้นนี่แหละครับ ย่าง
แปดวิที่แล้วโอ้
เมนูย่าง
โอ้ตะขอดมันไปยองคน
เหยียบเกียร์เพราะประมาณหนึ่งครับ แล้วก็เอามาย่าง แซ่บๆเป็นเมนูเรียบง่ายครับ สำหรับเมนูเห็ดเป็ด
โอ้
ครบองค์ประกอบครับ
ตอนเผามันตรวจ
มื้อนี้ ฟัก
ใครเอาเป็ดมา
มุนๆครับ เอาบะอ๋อบาดนี้ ลาบสูตรย่าอบครับ
โลละร้อย
โลละร้อย
อืม
สี่โลสี่ร้อย
แม่
สูตรยาว
นี่หม้อต้มครับ
เอิ้นเพิ่นเฮ็ดติล่ะ เอิ้นเพิ่นมาหากินข้าวกินน้ำติล่ะ
มาเลยครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำ <laughs> กินข้าวกินแรงน้ำกันครับ
ทุกผู้ทุกคน
สู่หูสู่คนตาหวานครับ เบิดเราไปตรงหนึ่งตาหวานเนี่ย
เอาละโอ้ ได้เขาเจ้า
<laughs> นี่ครับ วิธีการ เอาเนื้อเป็ดออกมา
แต่เนื้อเป็ด บอกเพิ่นแหน่ตัวน้อยตัวใหญ่เป็ดนั่น
แถว แถวเอาแต่ต้นแต่แต่แต่เอาแต่ตัวเนื้อเป็ดออกมาครับ หนังมันก็ซอยซอย เนื้อมันก็ฟัก
แล้วก็ไปอ้อซะบ่
เมนูนี้ก็ต้มครับ ต้ม
น้ำเดือดบ่ครับ
ต้มเป็ดกำลังเดือดครับ น้ำกำลังเดือดพุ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 ด
บ่เดือดเอาถ่านใส่
ใส่ใบสมุนไพรดีๆครับ สดบ่ว่างซ้อน
เขียงสิแตกว่ะ
ฟัก <laughs> ฟักจนเขียงแตก
เขียงหมายว่ามันเขียงซอยซะ
<laughs>
เลยออกเขียงมายงติล่ะ เขียงงะเบิดล่ะ
ดูเขียงเขียง เขียงกับงะที่มุมหมดแล้วนะ <laughs> ได้บีบไป
ตามซื้อแล้วมันค่าน่ะไม่ว่าซื้อว่าขายให้
<laughs>
ไม่ได้เคียงหน่อยคุณว่า
อืม
บอกอยู่ตรงขามห้องไหม อยู่ผีปราสาทไหม
เฮ้ย
อืม
ขายเขียง
นี่มองดิโอ้ฟังตรงข้ามมันบ่
เมนูครับเมนูมื้อนี้
เออ
อ่าครับพี่น้อง กินแลงนำกันครับ บ้านสวนลุงกรครับ วันนี้ นี่ย่างเป็ดครับ ย่างหัว ย่างหัวย่างตูด มีปีก มีกระดูกครับ
ใส่เนี่ย อันน้ำลึกน้ำนัวมาใส่หรอ
น้ำยังน้ำมึงวะ
ฮะ
ยังน้ำมึงวะ
สมุนไพร
เอ้ามันจะเปียกตัว
จ้ะ
อยู่ใส่ละ
มีบ่
<laughs> สมุนไพรมาใส่
มีอยู่อยู่บ้าน
บ่มีแล้ว
ต้มต้มเป็ด เมนูเด็ดวันนี้บ้านสวนลุงคอนครับ อยู่กับเสี่ยอ้ำครับ
เอาลงไป เฮ้ยลบเหรอครับ
เสี่ยอ้ำคนหล่อครับ มาเยือนครับ
ผมเอากล้องอะไรครับ
มาเยี่ยมบ้านสวนครับ นี่ครับ เมนูครับ เมนูของเราครับ กำลังสิได้ที่แล้วครับจักหน่อย นี่ดู แถเอาซีนมันออกไปลาบแล้วครับ แถเอาซีนออกไปลาบแล้วก็เอาดูกมันมาปิ้งครับ อันนี้ก็เป็นปีก อันนี้ก็เป็นตูดมันครับ ตูดเป็ดครับผม อันนี้ก็ใส่สุด อันนี้ก็ปลายปีกครับ แล้วก็เป็นตีนมันครับ ตีนเป็ดย่าง อันนี้ก็หัวมันครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
หัวทาบรี จักหน่อยก็เอาบีมันมาทาหัว นี่ก็เป็นปีกเป็ด กระดูกครับ มาย่าง
พี่ออกซื้อบ่วิว
หอมหอมแซ่บๆเออ
วิว พี่ซื้อบ่
แมน
พี่อยู่บ่
<coughs> เปลี่ยนแล้วเนาะ
โอ้ไปถึงแล้วนั่งปีนอยู่นี่ มาต้มเขาต้มไก่ต้มยัง
ใกล้สิได้กินแล้วครับบัดนี้ หลังจากฟักซี้นสิลาบแล้วเอามาลวนครับ
อ่า ตายเลย
ลวนดีๆ ลาบเป็ดครับ
สามทุ่มยังจะได้กินบอกกันเนี่ย
<laughs> เมนูนี้เรากำลังสิสุกแล้วครับ
บ่ได้สุกแล้ว
เฮ้ยเล็กคีบใส่นี่บ่
กำลังสิได้กินนะครับแม่น
ตัวเล็กนี่บ่คีบ
แม่นแม่น
เด็กคีบทัน
อืมด้วยกัน
โอ้ตูดแม่
เอ้ยใหญ่แล้ว
เนี่ยมืออื่นดิ
นี่แหละแซ่บกว่าหมู่แล้วเมนูนี้
พี่ไปน้ำอยู่วิวมืออื่น
ไป
นำกระบะไป
เมนู
ทางไทย
เมนูนี่
นอนถ่ายอย่างเดียวห้องมืออยู่ ไปบ่อยู่
ต้มครับ
อยู่
มีคนดอกมือ
เนี่ยบ้านน้ำบ่มือ
ฟังไปรถ
ไปใส่
เนี่ยบ้านร้อยเอ็ด
ไปก็ไป
เอาแก๊สไปน้ำเด้อ
มีงานบอกมือเนี้ย
เกี่ยว
เอาน้ำใส่อีกเนี่ยครับ
น้ำอยู่
ทิบทิบเอาน้ำใส่
น้ำบกแล้วครับ
โน่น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 
แล้วนี่แล้ว
เจ้าครับ
แล้วอยู่อ่ะ
ต้มครับต้มเป็ด
เกี่ยว
ว่าจะเลย
เกี่ยวมาแก้ม
ปีใหม่บอก
เดี๋ยวนี้แล้วจังหน่อยคืน
ต้มเป็ดครับ
ไม่ก่อน
เนี่ยบ้านเนี่ย
ต้มแบบโบราณครับต้มแบบเตาถ่าน
ไม่รอเอ็ด
ยิงเขา
ระอุระอุต่อเนื่องต่อเนื่อง
แม่ไปข้างเดียว
บุญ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 บาทบอกที่ไหนจะเลย
ต้มบกจักสองสามน้ำซะก่อนครับ
แล้วเนี่ยคืนเดียวมานะ
จั่งสิได้กิน
อ่า
อืม นี่แหละเมนูสิได้กินก่อนหมู่นี่
บุญบ้านแล้วบุญบ้านบอกแล้วเนี่ยว่าบุญบ้าน
แซ่บๆ
ไอ้กุ๊กได้ไหมล่ะ
ที่ทายอย่าง
เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อย
อืม
เมนูแรก
หมด
ปิ้งครับปิ้งตูด
ย่าง
เห็นเอาเทียมแน่คุณ
ปิ้ง บ้านเขาเอิ้นปิ้ง นี่แหละปิ้งตูด
ค่ะ
มีอะไร
ปีก ปีกเป็ดอันนี้ตีนเป็ด แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ
เอากำลังเดือดตก ยังเดือด
ปีกเป็ดปลายปีก
เอาสมุนไพรเข้ามาอยู่ใส่
แซ่บแซ่บครับ
อืม
อือหือ
น้ำไหลถูกแล้วผมจะไหนน้ำ
อื ม ข้าวเหนียวครับ อืม
เสียงของน้องใหญ่เลย
พอนี้ค่อยลาบแล้วเถอะ
เสียงคิงมันแหละไม่คิดไม่หัน ไม่ได้ทำอะไรขายของกับบอกคนบ่มีบ่อืม เออ ลูกน้องกับลูกน้องอยู่น้ำกันนั่นบ่
อืม เมนูเด็ด
ก็คือเคยเปิดตั้งแต่หน้าที่ทำนั่นเนี่ยบ่เคยว่าปัดฝุ่นแต่งร้านจังซั่นจังซี่นี่มาขึ้นหอย
ต้มเป็ด <coughs>
เอ
โอ้
อ แบบอันนั้นก็เพราะว่าเออมันบ่ล่ะก็ทำลูก
ใส่อันนี้ได้ปวด
นี่ละน้ำซุปเข้มข้น
น้องกับลูกน้องอะบ่ นี่ว่าจัดร้านจังซั่นจังซี่เฮ็ดอันนี้
ต้มเปี๊ยะๆซะก่อน
นี่ไอ้คนไหนลูกน้องไอ้กิ๊บมัน ต่างกันเนอะฉันเก่งต่างกันบักโคเลย
น้ำบอกจักสองน้ำ พอดี
เออมันกินข้าวใส่
มันหอมากินตัว
โอ้ ตายบอกกูบาดแห้งหนักกว่าอีแค่เก่งบาด
รายการลาบกำลัง ซอยผักหอมครับ
โอ้หัก
อันนี้ลวกเคียงใน
อันสะอาดสะอ้านร้านนั่น เปลี่ยนหนาไผ่ดู
<coughs> เมนูต้มของเราครับ
รู้จัก ลูกค้าติดมันตัวขนาดขายของเพิ่นเดือน ว่าเดือนนึงอะไรวะ
เดี๋ยวหยอดเลือกขายของ
<coughs> เป็นจั่งใด
มันนี่เดี๋ยววันหนึ่งไงใช่ปะ
เป็นจั่งใด
ที่หก
ชิม
เค็มจั่งใดโอ้ยบ่ทันได้ใส่หยังอยู่
คนเป็นเนาะ
ชิมชิมชิม
ครับ
ตัวว่ามันสลาดบ่ ชื่อว่าสีใดขายดี
รายการลาบน้ำยา แม่นแล้วครับบัดนี้
มันสุกแล้ว
ลาบเป็ดอำอำเป็ดอำเลียด
เขาเอิ้นอ้ำสม
อืม
ติดตามเพิ่นเด้อ
นี่ลาบสุก
ยูทูบเบอร์ เอาลงผมเป็นคนติดตามเราเนี่ย
นี่ต้มครับ
เบาหวิว
มาครับ กินข้าวแลงนำกันแซ่บๆพี่น้องครับ พร้อมหน้าเจอตาครับ
น้ำซุปไหม
เอาไม่บ่ดิ
เอาลบกล้องไปใส่ล่ะโอ้ย
พูดทางน้ำซุป
กินข้าวแลงนำกันครับแซ่บๆมื้อนี้
งั้นที่ได้เมื่อคืนนี้มาจากไหน
โอ้ยลาบเป็ด
ก็ตั้งกันไอ้ตุ่มมาป่นอะไรนั่นน่ะ
แซ่บครับ
งูที่พูดเอิ้นสนิทมาแต่เว้น
เอิ้นเขาเจ้า
อืม
มาเจ้าบ่
เจ้าแล้ว
ครับครับ
ปากดีเนาะ
ข้าวแซ่บแซ่บข้าวหอม
ก่อน
อืมข้าวเบาหวิว
เจ้าไม่ไม่
กินแลงนำกันครับ แซ่บ
เบาหวิวเอามา
ดีแต่บ่มีโตดัง
จากกระสอบ
คุณในพัก
เอ้ย
ว้าย โอ้ เด็กก็นำเหรอวะ
คือดังไก่เก่งแค่เนาะ
อ้าวเขากินข้าวสูบยาให้เพิ่นน่ะ
แซ่บบ่เจ๊
คือดังไก่เก่งแค่เนาะ
เจ๊แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
<laughs>
เออผากเลย
สุดยอดบอกฮะ
เกินคาดครับพี่น้อง
โอ้ผากเอ้ยถ่ายอยู่อ่ะ
แซ่บ เขากะทิเบิดติบแซ่บหลาย กินกับผักอิหยังก็นี่
สีดอกสีดอก
ผักชีน้ำ
ได้หมูไว้หลายมาหนึ่งเนาะ
ผักกระจอง อืม แซ่บหลาย ปิดคลิปด้วยครัวลุงคอนครับวันนี้บ้านสวน บ้านสวนดอนแคครับ
พูดเลยใจพูดเลย
<laughs> ใส่ดิว่าเฮ็ดแนวกินไหมเฮ็ดแนวกินแซ่บ
ยิงแล้วก็นอนนะ
พี่น้องมาบางหลายตาครับ กินข้าวแลงนำกันครับ
โอ้ยเบาเท่าเอ้ย
อันนี้ว่าอีวัน เนี้ยหน่อยตอนนี้
แซ่บแซ่บครับมื้อนี้
มาอุ้มบุญ
ครับ ขอจบคลิป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เอาตัวมันจะหมด
ติดตามคลิปต่อไปครับ
สวัสดีพี่น้องป้องไป
กด
อิ่มครับมื้อ
กดติดตามให้ด้วยเด้อครับ ส่งไหม เดี๋ยวจะไปหากล้อง GoPro มาถ่ายดีๆ